EP ที่ สิบเก้า สร้างบ้านใหม่แทนบ้านเก่าในที่ดินเดิม นรภัทรเพลส งานปูกระเบื้องผนังห้องน้ำ ผนังห้องน้ำของโครงการนี้นะคะกำหนดให้ปูกระเบื้องผนังเพียงครึ่งเดียว โดยในขั้นตอนนี้นะคะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมของผนังตั้งแต่ตอนฉาบค่ะ ซึ่งการฉาบผนังห้องน้ำนั้นนะคะ จะทำให้ผิวผนังเรียบเนียนในส่วนที่ไม่ได้ปูกระเบื้อง ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะคะที่ต้องปูกระเบื้องนั้นจะต้องทำให้ผิวผนังนั้นมีลักษณะขรุขระเพื่อเพิ่มการยึดเกาะระหว่างปูนกาวกับผนัง ใน EP นี้นะคะจะเป็นการแนะนำวิธีการเลือกซื้อกระเบื้องกรุผนังค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเจ้าของบ้านหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการเลือกซื้อกระเบื้องมากนัก บางท่านอาจจะเลือกซื้อกระเบื้องราคาถูก เพราะว่าต้องการประหยัดงบประมาณ บางท่านอาจจะเลือกซื้อกระเบื้องผนังไปใช้สำหรับปูพื้น ซึ่งเป็นการเลือกซื้อที่ไม่ถูกวัตถุประสงค์ค่ะ การเลือกซื้อกระเบื้องที่ถูกต้องนะคะ จะช่วยทำให้ผนังห้องน้ำสวยงาม แล้วก็ทนทานต่อการใช้งานในระยะยาว วิธีการเลือกซื้อกระเบื้องนะคะ ควรเลือกประเภทของกระเบื้องให้เหมาะกับพื้นที่ที่จะนำไปใช้งานค่ะ ที่นิยมมาเป็นเวลานานก็จะมีอยู่สองชนิดค่ะ ก็คือกระเบื้องเซรามิก แล้วก็กระเบื้องพอร์ซเลน กระเบื้องเซรามิกนะคะ เหมาะสำหรับห้องครัวหรือว่าห้องน้ำเพราะว่าราคาไม่สูงมากนัก กระเบื้องพอร์ซเลนนะคะ จะมีความทนทานกว่ากระเบื้องเซรามิก เพราะว่าดูดซึมน้ำได้น้อย เหมาะกับพื้นที่เปียกอย่างเช่นห้องน้ำ ขนาดของกระเบื้องก็มีผลต่อการดูแลรักษาแล้วก็ความสวยงามของห้องน้ำของเรานะคะ กระเบื้องขนาดเล็กค่ะ ขนาดเล็กก็จะมีขนาด สิบคูณสิบ เซนติเมตร แล้วก็ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรค่ะ กระเบื้องไซส์นี้นะคะ จะเหมาะกับพื้นที่เล็กหรือว่าต้องการสร้างลวดลาย กระเบื้องขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีขนาด สามสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร แล้วก็ หกสิบคูณหกสิบ หรือว่าใหญ่กว่านั้นนะคะ กระเบื้องไซส์นี้นะคะ จะทำให้ผนังดูเรียบหรู ลดรอยต่อของกระเบื้อง แล้วก็ทำให้พื้นที่ห้องน้ำดูกว้างขึ้น การเลือกสีและลายกระเบื้องนะคะ ควรเลือกให้เข้ากับสไตล์การตกแต่งของห้องค่ะ โทนสีอ่อนนะคะ ก็จะมีขาวครีมเทาอ่อนนะคะ สีโทนนี้นะคะ จะช่วยให้ห้องดูกว้างสว่างสะอาดตา แล้วก็ดูโล่งโปร่งสบายค่ะ โทนสีเข้มนะคะ ก็จะมีสีเทาเข้ม สีน้ำตาล สีดำ โทนสีนี้นะคะ ให้ความรู้สึกหรูหราโมเดิร์น แต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องคราบน้ำแล้วก็คราบสบู่นะคะ ที่อาจจะเห็นได้ชัด กระเบื้องลายหินอ่อนแล้วก็ลายไม้นะคะ จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นแล้วก็ความหรูหราและดูเป็นธรรมชาติ ผิวกระเบื้องนะคะ ก็จะมีทั้งผิวมันแล้วก็ผิวด้านค่ะ ผิวมันนะคะ จะให้ความรู้สึกเงางาม สะท้อนแสง ทำให้ห้องดูกว้างขึ้น แต่ก็ลื่นง่ายถ้ากรณีที่เปียกน้ำนะคะ ในส่วนของผิวด้านค่ะ ให้ความรู้สึกเรียบง่าย ดูดซับแสง ไม่สะท้อนแสง เหมาะสำหรับสไตล์โมเดิร์น สไตล์ลอฟต์ การปูกระเบื้องครั้งหนึ่งนะคะ จะมีอายุการใช้งานพอๆกับตัวบ้านค่ะ กระเบื้องคุณภาพดีสามารถใช้งานได้นานกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีขึ้นไป โดยที่ไม่ต้องซ่อมแซมบ่อย ถ้าเลือกวัสดุเกรดต่ำนะคะ อาจจะเกิดปัญหาการแตกร้าว หรือว่าการหลุดร่อนภายในระยะเวลาไม่กี่ปี ในขณะเดียวกันค่ะ กระเบื้องเกรดสูงๆ แม้ในตอนแรกนะคะ จะมีราคาที่สูงกว่า แต่ว่าก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและซ่อมแซมได้ในระยะยาวค่ะ หลีกเลี่ยงความยุ่งยากในการรื้อและปูใหม่ เพราะต้องเผชิญกับปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น เศษวัสดุกระจายทั่วบ้าน ค่าแรง ค่าขนทิ้ง สูงกว่าปูใหม่หลายเท่าค่ะ การเลือกซื้อกระเบื้องนะคะ ควรพิจารณาเลือกกระเบื้องไซส์ใหญ่ค่ะ เพื่อความสะดวกในการติดตั้งและง่ายต่อการดูแลรักษาทำความสะอาด เนื่องจากว่ากระเบื้องไซส์ใหญ่นะคะ จะมีรอยต่อของร่องยาแนวน้อยกว่ากระเบื้องไซส์เล็ก ซึ่งจะช่วยลดโอกาสที่คราบสกปรกหรือว่าคราบเชื้อรานะคะ จะสะสมอยู่ในร่องยาแนว เมื่อเวลาผ่านไปคราบดำหรือว่าสิ่งสกปรกเหล่านี้นะคะ ก็จะฝังอยู่ในร่องยาแนวค่ะ ทำให้พื้นผนังห้องน้ำไม่สะอาดและดูไม่สวยงาม